คู่ขา คู่ขา ละอองดาวกับคำแพง
ไม่ถึง
เธอเนอะ อันนี้แหละละอองดาว อันนี้ละอองดาว อันนี้คำแพง
ดาวไม่ถึงค่ะ
ดาวไม่ถึงค่ะ
คำแพงไม่ถึงดาวค่ะ
คำแพง อ่ะ หวัดดีสวย โอ้ย หวัดดีสวยค่ะ หวัดดีสวย
อาปาก อาปาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
หากับแกล้มแล้วแม่ หาแนวแกล้มแล้ว
เออ ไม่อร่อยอะ ต้องให้คำแพง ให้คำแพงไหม เอากลับไปให้คำแพงไหม ฮะ
สไตล์ดาวกินไปนำ แล้วก็หาหญ้ากินแกล้มไปพร้อม
เอาไหมคะ
ลีลา ลีลา เดี๋ยว
ไป เอาไปให้คำแพงไป
ลีลา ลีลา
เอาไปให้คำแพงไป ตา ตา ตา
อายายายา
อ๋อ
งำ
เริ่มอ้ากว้างแล้ว
โอ้ย ให้คนตักบาตรกูบาดนี้
อายแข้วแน่เด้อ อย่าอ้ากว้างหลาย
อายบ่นั่นน่ะ
แม่ค่ะ ชินแล้วไงแม่
อายบ่นั่นน่ะ
ต้องได้กินหญ้า
ให้คนใส่บาตรเอาโลดแหม
ง่วง
ใช่ไหมดาว ใช่ไหมดาว
ลีลา เห็นอยู่หลายคนลีลา ลีลา
ก็ให้หนูลีลาแน่
หาคำแพงเหอะ
เอา หวัดดีสวย
หวัดดีสวยไปเลย
ของหนู ของหนู ของหนู
ไปไหม
โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น สวย
ใจเย็นๆ แม่
สวย มึงอย่ามานะกูบินนะ
สวย
กูขอบอกกูบินนะ
บิน
เออ กูบินนะ
ฝรั่งบินนะ
เออ กระดูกพังเลยนะ ใช่ไหมดาว
ลีลาแท้
มาใกล้หนูสิ อย่าเข้ามา
สวย เดี๋ยวก็ไม่สวยหรอก
เอาไหมคะ เอาไหมคะ เอาสิเออ
เอาค่ะ
เอา เอาสิ
อาปาก อาปาก
เอา เอาสิ อาปากสิ เออ สุดยอด เดี๋ยวเอา
อร่อยก่อนนอน
อ่ะ อาปาก
อาปาก เร็วๆ
มีการเอาหญ้านี้ไว้มุมปากอีก
ขอหนูเคี้ยวก่อน
ลีลาที่หนึ่งเหมือนกันนะเขาเนี่ย
ความลีลานี่สุดยอดติดกัน มันไหลหาดแม่นบ่
มอง
เอาเร็ว อ่ะ อ่ะ
เอาเร็ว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  เอาไปให้คำแพง ตา ตา มีแอบมองอีก ตา
ดูคำแพง
เอาไหม ให้คำแพง
คำแพงง้อยๆ เลย คำแพงง้อยๆ เลย คำแพง อีแม่สิเหลือมาไว้ให้หนูบ่น้อ
เสร็จแล้วก็เอาไปให้อีกนิดนึง เออ
แม่ขวัญให้กำลังใจอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ
ความลีลาของละอองดาวก็สิประมาณนี้ ไปกินแกล้มกันไป
ไปก็นะ
ไปก็นะ
ไปหาคำแพง
ว่าซั่นนะ